ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมหน้ากากปรับแสงอัตโนมัตินะครับผมของยี่ห้อ Longwell นะครับผมตัวนี้จะรุ่น Eco นะครับ เอส สาม ห้า ศูนย์ เอส นะครับ เอ็ม จี นะครับ เป็นหน้ากากปรับแสงอัตโนมัตินะครับ จาก Phone Story นะครับ ก็อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเลยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวจะลองมาแกะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือตัวของรอบๆกล่องครับ ก็ตัวนี้สามารถใช้เชื่อมตัดแล้วก็เจียได้นะครับผม มีปุ่มปรับสำหรับด้านนอกของหน้ากากนะครับทำให้ปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้กระชับกับศีรษะเรานะครับผม อันนี้ของปี สองพันยี่สิบ เนาะนะครับ ตัวใหม่ละนะครับ เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นทูโทนด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดู เพราะอันนี้ผมก็ไม่เคยแกะ พอดีว่าซื้อมาใช้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะนะครับ อ่ะราคานะครับ ราคาลืมบอกไปอ่ะราคาเต็มอยู่ อันนี้มันติดหน้ากล่องไว้ครับ ตรงนี้ครับ ประมาณพันเจ็ดร้อยนะครับผม แต่ว่าผมสั่งมา อันนี้สั่งมาจากในแอปประมาณแปดร้อยประมาณนั้นนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ไม่แพง เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างใน ภายในกล่องก็จะมีชุดหมวกให้ อันนี้เป็น มีถ่านนะครับ ใช้ถ่านด้วยเนาะนะครับ มีคู่มือให้หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นคู่มือให้หนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้ของบริษัทของแท้เลยนะครับ ผมสเปคอะไรก็ตามนี้เลยนะครับ ผม นะครับ แล้วก็มี มีแผ่น มีแผ่นกันเอ่อสะเก็ดของ สะเก็ดของเวลาที่เราเชื่อมอะครับ ผมสำรองมาให้อีกอย่างละแผ่นนะครับ แล้วก็มีถ่านถ่านให้หนึ่งก้อนนะครับ ถ่านที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะใช้เบอร์นะครับผม ซี อาร์ นะครับ สองศูนย์สามสอง นะครับหนึ่งก้อนนะครับผมก็ถ้าซื้อไปแล้ว ถ้าเราใส่ไปแล้วรู้สึกว่าแบตมันอ่อนเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้บางทีที่เขาแถมมาเนี่ยแบตมันไม่ค่อยเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวของหมวก หมวกนะครับ อันนี้คือตัวหมวก อ่าอันนี้คือในส่วนของหมวกก็จะมีแผ่นเอาไว้ เออเหมือนกับว่าการการเวลาตอนที่เราใส่เข้าไปในศีรษะเราครับให้มันกระชับนะครับผมนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ใบรับประกันให้นะครับหนึ่งใบนะครับผมนะครับ ใบรับประกันให้หนึ่งใบ อันนี้คือลักษณะของหมวกนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ อันนี้ด้านข้างเนาะนี่จะมีปุ่มตรงนี้ไว้ปรับนะครับ นะครับคำว่ากริดเนี่ยก็คือเจียนะครับผมถ้าเราเอาหมวกเนี้ยไปใช้ในงานเจียนะครับเราก็ปรับมาตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ตัว หน้าหน้าจอเนี่ยเขาเขาเขาปรับความเข้มให้เป็นสีดำนะครับผมอย่างนั้นเราจะเจียเราจะมองไม่เห็นนะครับ ส่วนเบอร์เก้าเนี่ยก็เอาไว้เชื่อมธูปเบอร์เก้าเบอร์สิบนะครับลองปรับดูว่าเราเชื่อมแล้วเนี่ยอันไหนมันสว่าง แล้วเรามองแล้วสบายตานะครับ เราก็ปรับหน่อยนะครับผมนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกเชื่อมอาร์กอนก็จะมีตารางบอกนะครับในคู่มือครับตอนแรกผมก็ไม่รู้เนาะนะครับเนี่ยก็จะมีตารางบอกเลยเชื่อมธูปปรับระดับเก้าอะไรเนี่ยครับเชื่อม ที ไอ จี ปรับสิบนะครับผมการเชื่อม เอ็ม เอ็ม จี อะไรก็ระดับเก้านะครับผมการตัดนะครับผมการเชื่อมตัดก็ระดับเก้าสิบอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับผมก็ลองลองเลือกกันใช้ดูนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยก็จะมีกระแสเชื่อมนะครับ เท่าไหร่ยี่สิบสี่สิบอ่าสี่สิบถึงร้อยปรับสิบ สิบเอ็ดก็เราเชื่อมธูปก็ประมาณนี้ครับเก้าสิบ สิบเอ็ดแล้วแต่ก็เดี๋ยวเราลองปรับเล่นดูนะครับเบอร์สิบเบอร์อะไรก็ได้นะครับก็จะมันก็จะปรับแสงให้นะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแผ่นที่เอาไว้กันตัวสะเก็ด ของเวลาที่เราเชื่อมนะครับ ที่ให้มาสำรองอีกแผ่นนึงนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มด้านในนะครับ ก็จะมีปุ่มให้อ๋อนี่มีมีให้สองอันเนาะสำรองให้นะครับ อันนี้คือที่เขาแถมมานี่เป็นแผ่นสำรองนะเนี่ยครับ ที่เขาใส่มาแล้วอันนึงเนี่ยครับ ดีนะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีตัว แผงวงจรข้างในให้นะครับ อย่างเงี้ยไม่ทราบว่าเห็นไหมเนี่ยครับ อ่ะเนี่ยครับจะมีตัวปรับนะครับ มีปุ่ม test ให้หนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับความไวนะครับ ผมเนี่ย ความไวในการเชื่อมนะครับ เวลาให้มันเปลี่ยน ให้มันเปลี่ยนหมายถึงว่าปรับตัวป้องกัน เวลาที่เราอาร์คครับ ให้หน้าจอมันมืดอะครับนะครับ นะครับ แล้วก็มีตัวรีเลย์รีเลย์ก็ก็คือเวลาหน่วงเวลาที่ไฟที่เราออกเสร็จแล้วนะครับ ให้มันค่อยๆค่อยๆคลายหมายถึงว่าก็ค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ จากที่มันมืดอยู่ตอนเราเชื่อมนะครับผมครับอันนี้คือที่ใส่ถ่านนะครับ ถ่านอ่าถ่านมีมาให้เราด้วยก้อนหนึ่งนะครับ แสดงว่าเขามีสำรองให้เราหมดเลยนะครับถ่านที่เราแถมมานี่ก็คือเป็นของสำรองหมดเลยนะครับ ผมถือว่าดีทีเดียวนะครับ ผมนะครับ แล้วก็เขาเหมือนกับว่าทำโปรเทคไว้ให้ลูกค้าหมดแล้วว่าถ้าเกิดซื้อไปเนี่ย เออถ่านหมดหรืออะไรก็สามารถเอาถ่านสำรองที่เขาแถมมาเนี่ยมาใช้งานได้เลย ถือว่าโอเคนะครับ ผม อันนี้ผมไม่เคยเจอนะถือว่ายี่ห้อนี้ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในนี้คือตัวปรับ นะครับตัวปรับจะใช้ใช้ในการเลื่อนอสังเกตที่วงวงตรงนี้นะครับ เวลาผมหมุน เห็นไหมฮะว่าวงมันจะกว้างขึ้น นะครับเนี่ย มันก็จะทำให้เราปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับหน้ากากเชื่อมตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีไฟที่บอกตัว เอ่อเวลาที่แบตเตอรี่เราเสื่อมคุณภาพหรือว่าแบตเราหมดด้วยนะครับผมเนี่ยครับจะมีไฟบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยผมมองแล้วมันโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมดีเลยนะครับ น้ำหนักเบาเลยเมื่อกี้ผมลองใส่ไปในศีรษะผมแล้วนะครับโอเคเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของผมครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาซื้อหมวกรุ่นนี้อยู่คือก่อนที่ผมซื้อตัวนี้ผมดูมาหลายตัวอยู่นะครับแต่คือตัวนี้มันก็แพงขึ้นมานิดนึงนะครับจากตัว สองสามร้อย ก็ไหนๆเราจะทำงานแล้วเราก็ซื้อดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ใช้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามการชม คลิปรีวิวแกะกล่องของผมครั้งนี้นะครับกับเจ้าหมวกนะครับ Longwell นะครับเป็นหน้ากากปรับแสงอัตโนมัตินะครับ Eco นะครับรุ่น สามห้าศูนย์ เอส เอ็ม จี ตัวนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอุปกรณ์ ดี ไอ วาย อะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนอให้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ